วันนี้จะมาสอนวัดผ้าเบรกนะครับ ว่ามันเหลือเยอะหรือใช้งานได้มากน้อยเพียงใดนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นะครับเป็นเครื่องอุปกรณ์วัดผ้าเบรกนะครับ เราจะมาสอนวิธีวัดกันง่าย ๆนะครับ นี่เลย อันนี้มันจะบอกหน่วยด้วยนะครับ ว่าเหลือกี่มิลเห็นไหมครับ สีเขียวจะก็คือ12 มิล 10 มิล 8 มิล 6 มิล 5 มิล 4 มิล 3 มิล และ 2 มิลนะครับ สีเขียวนี่คือถ้ามันเหลือประมาณไซส์เท่ากับ สีเขียวเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ สีเหลืองนี่คือควรระวังแล้วนะครับ ว่าใกล้จะหมด แต่สีแดงเนี่ยคือควรเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาวัดจากรถคันนี้ดูนะครับนี่ นะครับ เราจะลองใช้ อันใหญ่ก่อนเลย ปึ๊บขออนุญาตครับ ปึ๊บ เสียบเข้าไปเห็นไหมฮะ ตรงนี้คือผ้าเบรกนะครับนี่อันนี้ผ้าเบรกอันนี้คือตัวแผ่น แผ่นที่ติดกับดิสเบรกนะครับ เอ้ยใช่ครับ เข้าไม่ได้นะครับ ไหนเราลองปรับลงไปเรื่อยไหนลองสีเขียวเข้าไม่ได้นะลองสีเขียว ที่เหลือประมาณ8มิลดูนะครับเมื่อกี้12มิล ครับ ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่นะครับติดตรงนี้นิดนึง ลองสีเหลือง สีเหลืองนะครับเป็นสีเหลือง6 มิลนะครับ6 มิลนะฮะแล้วก็ดู เข้าได้พอดีนะครับนี่ เข้าได้พอดี เนี่ยไม่ติดตรงนี้นะฮะเลื่อนมาก็ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บลงเข้าไป ลงเข้าไปนะครับเนี่ย แนบไปเลย ถ้างั้นรถคันนี้นะครับผ้าเบรกเหลือประมาณ นี่ครับอ่านค่า6 มิลนะครับยังใช้ได้อยู่แต่ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันต้องควรระวังนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าอยาก เรียนรู้การตรวจสอบเช็ครถให้มาลงเรียนคอร์สของเรานะครับขอบคุณครับ